ครับท่านผู้ชมครับกลับมาที่ริมแม่น้ำน่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราตัดไม้ชมภาพสดๆบรรยากาศในสนามแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ซึ่งวันนี้ริมแม่น้ำน่านทั้งสองฝั่งนั้นน้ำค่อนข้างจะเต็มตลิ่งทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายนะครับ ในการจัดงานแข่งขันวันนี้ขึ้นนะครับ นอกจากจะมาดูเรือแล้วก็ยังมีโอกาสได้มานมัสการหลวงพ่อเพชรนะครับ จากวัดท่าหลวงนี้ซึ่งก็เป็นที่เคารพสักการะของทั้งชาวพิจิตรและก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงกัน ซึ่งวันนี้นั้นมากันมากมายทีเดียวนะครับสองฝั่งแม่น้ำนั้นเต็มไปด้วยผู้ชมทั้งสองฝั่งทีเดียวนะครับ ซึ่งทางวัดท่าหลวงนั้นก็จัดการแข่งขันนะครับร่วมกับทางจังหวัดได้อย่างราบรื่นครับ หลายๆ คนนั้นก็ชมมานะครับว่าการแข่งขันเรือยาวที่จังหวัดพิจิตรนั้นจัดได้อย่างราบรื่นทีเดียวครับและก็เป็นประจำทุกปีนะครับสำหรับคู่ต่อไปนั้นเป็นการพบกันระหว่างเรือหยกฟ้านะครับจากสิงห์บุรีกับเรือศรีสุริโยไทยจากจังหวัดอยุธยานะครับในประเภทเรือยาวใหญ่ครับเชิญคุณบุญวันครับ
สำหรับเรือหยกฟ้านะคะจากจังหวัดสิงห์บุรีก็เป็นเรือใหม่นะคะ เราคงต้องรอดูกันว่าฝีพายนั้นจะสามารถชนะเรือจากจังหวัดอยุธยาได้หรือเปล่าค่ะ
ครับ เรือคู่นี้นะครับเป็นการแข่งขันเรือยาวใหญ่กหนึ่งครับระหว่างศรีสุริโยไทยอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับแล้วก็ศรีบรรณาอยู่ทางทิศตะวันออกศรีสุริโยไทยนั้นชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยวนะครับตอนนี้ทั้งสองลำคู่ขี้กันอยู่นะครับคู่ขี้กันอยู่ยังคู่ขี้กันอยู่นะครับทั้งสองลำเริ่มเหลืออีก เหลือประมาณเพิ่งจะเริ่มออกมาอัดเกียร์สี่มาด้วยกันทั้งคู่เลยครับตอนนี้อัดเกียร์สี่ขึ้นมาศรีสุริโยไทยอยู่ทางทิศตะวันตกศรีศรีสุริโยไทยศรีสุริโยไทยศรีสุริโยไทยนะครับตีนำขึ้นมาครับนำเล็กน้อยนำขึ้นมาหยกฟ้าตามอัดจี้ขึ้นมาทันไม่ทันเรือยาวใหญ่นะครับเรือยาวใหญ่ระหว่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับตอนนี้ศรีสุริโยไทยอยู่ทางทิศตะวันตกมุมน้ำเงินนะตีนำขึ้นมาศรีสุริโยไทยตีนำขึ้นมายังนำอยู่ตอนนี้ยังนำอยู่นำขึ้นมานำขึ้นมาเรื่อยๆศรีสุริโยไทยตีนำขึ้นมาศรีสุริโยไทยตีนำขึ้นมาหยกฟ้ายังไม่หัวยังไม่พายนะเคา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 ะยังเคาะอยู่ศรีสุริโยไทยตีนำขึ้นมานำขึ้นมานำขึ้นมาเรื่อยๆตีแสงขึ้นมาเหลือประมาณสามร้อยเมตรนะครับตอนนี้ศรีสุริโยไทยนำขึ้นมานำขึ้นมาศรีสุริโยไทยนำขึ้นมายังนำอยู่ศรีสุริโยไทยศรีสุริโยไทยหยกฟ้าหยกฟ้าศรีสุริโยไทยเอาละครับตีคู่ขี้ตีคู่ขี้กันขึ้นมาหยกฟ้าจะทันไม่ทันตามทันไม่ทันศรีสุริโยไทยหนีตกขอบหนีตกขอบหนีขึ้นมาเรื่อยๆหนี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 ยังหนียังหนีอยู่ครับศรีสุริโยไทยหนีหนีหนีศรีสุริโยไทยหนีหนียังหนีอยู่นะครับตอนนี้ศรีสุริโยไทยหนีหนีหนีศรีสุริโยไทยหนีศรีสุริโยไทยยังหนีอยู่หยกฟ้าตามมาจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาแซงขึ้นมาแซงได้ไม่ได้ศรีสุริโยไทยศรีสุริโยไทยหยกฟ้าเริ่มตามแซงขึ้นมาหยกฟ้าแซงแซงขึ้นมาแซงขึ้นมาหยกฟ้าแซงขึ้นมาแซงขึ้นมาหยกฟ้าหยกฟ้าศรีสุริโยไทยศรีสุริโยไทยหยกฟ้าหยกฟ้าศรีสุริโยไทย เอาละครับ
ก็จัดเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับซึ่งฝีพายทั้งสองฝ่ายนั้น พายกันได้อย่างสูสีทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นศรีสุริโยไทยจากอยุธยาหรือว่าหยกฟ้าจากสิงห์บุรีนะครับซึ่งเราก็ต้องดูครับว่าธงสีอะไรจะขึ้นนะครับ ปรากฏว่าธงจากสีแดงนะครับคือลู่สีแดงนั้นก็คือเรือหยกฟ้านะครับเป็นฝ่ายเข้าเส้นชัยเป็นลำแรกนะครับ เรือหยกฟ้าจากจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ครับก็คงจะต้องมีการแข่งขันในเที่ยวที่สามอีก นะครับ ครับเนี่ยต้องมีการแข่งขันในเที่ยวที่สามเพราะผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละหนึ่งเที่ยวนะครับ
ครับก็เรียกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ต้องสู้กันถึงฎีกาทีเดียวเพราะว่าในรอบแรกนั้นเรือศรีสุริโยไทยจากจังหวัดอยุธยานั้นเอาชนะมาได้นะครับแต่ว่าในรอบที่สองนั้นเรือหยกฟ้าซึ่งได้เปรียบในด้านล่องน้ำนะครับวันนี้ไปอยู่ในร่องน้ำทิศตะวันออกแล้วก็ได้ค่อนข้างจะได้เปรียบก็เอาชนะไปได้แบบฉิวเฉียดทีเดียวครับก็เสมอกันหนึ่งหนึ่งแล้วครับก็ต้องตัดสินกันในรอบที่สามซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนั้นคงจะต้องจับสลากกันว่าเรือทั้งสองลำนั้นใครจะอยู่ในร่องน้ำไหนนะครับระหว่างร่องน้ำทิศตะวันออกกับร่องน้ำทิศตะวันตกแล้วคงจะต้องมาตัดสินกันอีกครั้งหนึ่งในรอบที่สามครับสำหรับเรือยาวใหญ่นะครับสำหรับคู่ศรีสุริโยไทยกับหยกฟ้า ซึ่งทางด้าน ผลการจับสลากนะครับก็ปรากฏว่าเรือศรีสุริโยไทยนั้นในรอบที่สามจะต้องมาอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินนะครับหรือว่าร่องน้ำทางทิศตะวันตกบริเวณท่าน้ำหน้าวัดท่าหลวงนั่นเองนะครับไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของร่องน้ำนิดหน่อยครับแต่ว่าฝีพายนั้นทั้งคู่นั้นสูสีกันมากครับทั้งสองลำ
ครับครับที่ท่านผู้ชมที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็คือเรือหยกฟ้าเป็นเรือขุดใหม่จากจังหวัดสิงห์บุรี เป็นเรือของวัดแม่พิกุลทองนะครับ ผัดกันแพ้ผัดชนะกับเรือศรีสุริโยไทยคนละเที่ยวนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ